กลับกันมาใช้เป็น oil pulling ปอจะใช้น้ำมันมะพร้าวแบบบีบเย็นนะคะ เพื่อให้ได้ สรรพคุณให้ได้ประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวเนี่ยให้ไปดูแลเรื่องแบบการฆ่าเชื้อในช่องปากอะไรแบบนี้แล้วก็กลิ่นโคลฟเองเนี่ยก็จะช่วยดูแลในเรื่องของ เหงือกช่องปากและฟันเหมือนกันเลยแบบนี้ปอก็เลยลองหยดโคลฟเนี่ยคือตัว น้ำมันมะพร้าวที่ปอใช้เนี่ยปอจะใช้เหมือนแบบคล้ายๆแก้วเป๊กอะ แล้วก็ เนี่ยมันน่าจะสักประมาณ 15 ml ประมาณ 10 หรือ 15 ml เนี่ยแล้วก็ปอก็หยดโคลฟเนี่ยลงไปแค่ 1-2 หยดแล้วปอก็กลัวใช่ไหมวันแรกๆอะปอก็รู้สึกว่าเอ้ยมันแบบ มันไม่ได้กลิ่นเลยอะกับตัวโคลฟหรือว่าการพูจนกระทั่งปอก็มาเพิ่มสูตรอันนี้คือเป็นสูตรของปอเองเนอะปอก็เลยใช้โคลฟหรือว่าการพูประมาณ5หยด แล้วทำให้ปอเข้าใจได้ว่าอ๋อการเจือจางเนี่ย เขาช่วยทำให้ ลดความร้อน ของน้ำมันหอมระเหยแต่เขาไม่ได้ลดสรรพคุณของน้ำมันหอมระเหย คือเลยแบบคล้ายๆว่า พอเรากลับมากลั้วปากด้วยน้ำเปล่าอะแล้วเราใช้แบบ2หยดเลยแบบเนี้ยมันก็แบบเอ้ยมันร้อนแล้วเลยแบบเนี้ย แล้วโดยปกติอะที่ปอใช้น้ำมันพาในการเจือจางกับเวลาใช้กับผิวอะไรแบบเนี้ยด้วยที่ว่าผิวของเราอะเขาอาจจะมีความหนา มากกว่าในช่องปากอะเราก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเนาะตอนนี้ปอก็เลยเข้าใจเรื่องของการเจือจางน้ำมันหอมระเหยมากขึ้นแล้วก็เลยสรุปได้ว่า เวลาที่ตามสูตรต่างๆที่เขาบอกว่าเราควรจะเจือจาง น้ำมันพา กับน้ำมันหอมระเหยคืออัตราส่วนของน้ำมันพาควรจะเป็นเท่าไหร่และน้ำมันหอมระเหยควรจะเป็นเท่าไหร่อะไรแบบนี้ก็ขอให้เชื่อ แต่ว่าต้องเชื่อตามแหล่งข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะคะว่าจะเป็นแหล่งข้อมูลที่ถูกต้องหรือเปล่าอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นในการเจือจางเนี่ยมันก็จะทำให้เราใช้น้ำมันหอมระเหยอย่างปลอดภัย